รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
คุณผู้ชมครับวันนี้ World Gas นับแบงค์แจกโชคเนี่ยมาเปิดตัวที่ร้านบะหมี่ตามเมืองเลยนี่คนนี้ชื่อตามเมืองใช่ไหมครับ
ครับผม
ขายบะหมี่เกี๊ยว
ครับผม
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมา 20 ปีแล้วครับ
20 ปีแล้วร้านนี้ถ้ามากินอยู่ที่
แล้วไทย 45 ครับผม
เทิดไทย 45 นะครับนี่เจ๊มารอบะหมี่นานยังครับ
นานแล้วค่ะ
จะซื้อไปกินที่ไหนเนี่ย
ที่ร้านแก๊สค่ะ
จะฮะซื้อไปกินร้านแก๊ส
อ๋อที่บ้านเปิดแก๊สค่ะ
เปิดร้านขายแก๊สเหรอขายแก๊สอะไร
อ่า เปิดแก๊สค่ะ
อุ้ยตายประจบเหมาะขาย World Gas เหรองั้นไปนับแบงค์แจกโชคเอาค่าบะหมี่ก่อนมา
เลิกค่ะ ค่ะ
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
วันนี้เรามาที่พัฒนาการแก๊สนะครับมาดูว่าพี่ปองสุกนะฮะโอ้โหจะได้ค่าบะหมี่หรือเปล่านะฮะ30 วินาทีนะครับนับได้ตอบถูกกันไปเลย เอาแล้วครับนี่10 วินาทีแล้วครับ20 วินาทีผ่านไปแล้วครับ2 1
7 6 9 69ใบ
หมดเวลากี่ใบครับ 69 ใบ 1 2 3
67
67 68 69 ครับ ชวนมานับแบงก์ก่อนนะฮะก็เลยมีโอกาสได้เงินไปซื้อบะหมี่แล้วนะนับได้ตอบถูกรับไปจาก World Gas 1,380 บาทเย้ อย่าลืมนะครับบ้านไหนร้านไหนมี World Gas นะครับเจอผมแล้วก็นับแบงก์แจกโชค
ร้านไหน บ้านไหน มีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้ เราจะไปให้คุณเล่นเกม นับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดย มั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas
ย่านนี้มีของอร่อยกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้มาจังหวัดอุดรธานีนะครับมาหาพี่ปองนะครับโรงบรรจุกิติเรืองแสงนะครับส่งแก๊สให้ร้านอาหารเยอะวันนี้มีร้านใหม่ๆแนะนำในอุดรไหมครับ
มีค่ะ ร้านส้มตำเจ๊ไก่นะคะ อร่อยมากค่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่าดังมากที่เราติด1 ใน 3เลยใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องลองไปชิมดูแล้วอยากจะรู้ว่าเจ๊ไก่ตัวจริงเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปนะจ๊ะส่วนตอนนี้มอบก่อน 1,000 บาทจาก World Gas ครับ
ค่ะ
ช่วง ย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย มั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คนมาเข้าใจผิดนึกว่าคนที่ใส่มานี่เป็นเจ๊ไก่ใช่ไหมอันนั้นเจ๊อะไรฮะ เจ๊เป็ดฝั่งนู้นเจ๊เป็ดฝั่งนี้เจ๊ไก่เห็นก็บอกว่าร้านเนี่ยกลายเป็น1 ใน 3ที่เวลามาอุดรต้องแวะมาชิมใช่ไหม
จ้า
เจ๊ไก่รู้ตัวเองได้ไงว่าตำส้มตำอร่อยอ่ะ
ก็ตามกินดูก็มันก็รสชาติใช้ได้เนาะ
แล้วเมื่อก่อนขายตั้งแต่เป็นหาบเล่แล้วไงฮะ
ตั้งแต่เป็นหาบเล่
กี่ปีมาแล้วก่อนจะมาเป็นร้านอย่างนี้
8 ปีนี้แหละจ้ะ
8 ปีแล้วใช่ไหมฮะเห็นบอกน้ำปลาร้าได้มาจาก3ที่ได้มาจากไหนบ้างฮะ
ก็ได้มาจากตลาด
แม่น้ำแยงซีเกียงฮวงโห
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
แม่น้ำชี
แม่น้ำชีแล้วมาจากไหนจ๊ะ
จ้า แม่น้ำชีแล้วก็แม่น้ำมูลจ้าอันนี้มาจากภาคอีสานทั้งนั้น
แม่น้ำมูล มาภาคอีสานมาปรุงเองแล้วส้มตำนี่ที่ขายดีที่สุดนี่เมนูอะไรครับ
ตำโคตรมั่วตำป่าตำปูปลาร้า
โคตรมั่ว ตำปูปลาร้าแล้วนี่แยกครกเลยคืออย่างเงี้ยนี่คือปลาร้าล้วนๆถ้าทางเจ๊เป็ดนู่นเป็นอะไรบ้างฮะ
ก็เป็นตำไทยตำที่ไม่ใส่ปลาร้า
แล้วตำโคตรมั่วนี่มันใส่ลงไปบ้างอะขวดน้ำปลาถาดอะไรเงี้ยเหรอ
ใส่ทุกอย่างจนเป็นโคตรมั่วจ้ะ
เวลาตำมีมนต์ขลังอะไรเสกลงไปไหมกินแล้วหลงไหลหลงไหลโงหัวไม่ขึ้นโงหัวไม่ขึ้นมาร้านบ่อยๆหลงไหลหลงไหลมีไหม
ไม่มี คงจะมีอยู่มั้งอันนั้นมันเป็นเคล็ดลับ
ร้านอยู่ไหนฮะร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ตรงซอยอัศวมิตรถนนทหารจากตำบลหมักแข้ง
บอกได้เลยตอนแรกฟังราคานะครับส้มตำจานละ100ตกใจครับแพงแน่ๆนี่ดูครับจานเนี้ย100 เดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ยอย่างส้มตำไทยไข่เค็มก็60นะฮะตำป่าก็60ตำปูปลาร้าก็50ปลาเผานะก็แค่160ไก่130หมูยอ50 บาทแล้วฝีมือในการตำเนี่ยพูดได้เลยว่าเจ๊ไก่เนี่ยอาจจะพูดไม่เก่งนะแต่ว่าตำเสด็จทุกจานเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่านี่ตำโคตรมั่วเขาบอกว่าคนที่ไม่กินปลาร้าเนี่ยนะครับมาร้านนี้ก็ยังกินได้เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเป็นสูตรพิเศษที่แกเอามาจาก3แม่น้ำ ต้องขอบวกกินนี่จี๊ดจ๊าดยังไม่ทันชิมเลย เรียกได้ว่าไม่กินปลาร้านะลองชิมดูปลาร้าแกไม่ได้กลิ่นแรงเลยแบบว่านุ่มนวลอันนี้เป็นตำป่าครับตำป่าเนี่ยวันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวมาเนี่ยได้เร็วมากเพราะว่าโชคดีมาตอนนี้แกว่างพอดีถ้าเกิดว่ามาตอนเยอะๆนะตำป่าเจ๊ไก่จะไม่ธรรมดานะครับสั่งอาจจะได้นานหน่อยจะกลายเป็นตำป่าช้าส้มตำปูปลาเหนื่อยบางคนอาจจะงงไอ้ปูปลาเหนื่อยคืออะไรก็ทำงานมากครับก็เป็นปูปลาร้า มารสชาติไทยๆบ้างอันนี้เป็นฝีมือเจ๊เป็ดถ้าแนวปลาร้านี่จะเป็นเจ๊ไก่ล้วนๆอันนี้รสชาติคนกรุงเทพชอบนะแต่ว่ามันจะนัวกว่าไม่น่าเชื่อจานเบลอเทอร์คิดแค่100 เดียววันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบให้เลยนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็นี่ครับแก๊สบรรจุ15 กิโล1ถังจากเวิลด์แก๊สนะครับมอบให้ทำอาหารอร่อยๆด้วยนะครับ อย่าลืมนะส้มตำเจ๊ไก่
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล
สวัสดีครับพี่เอ้ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมแวะมาร้านไพศาลสินนะฮะอยู่ที่นครราชสีมาร้านนี้ลูกอมขนมนมเนยนี่ปีกส่งมีหมด
มีค่ะ
แต่เห็นพี่เอ้ยบอกว่าถ้าตี๋อ้วนมาเนี่ยจะเตรียมร้านอร่อยถึงใจจริงๆแนะนำไม่ทราบเป็นร้านอะไรครับ
เป็นร้านแกงราดข้าวค่ะ
ร้านแกงราด ปกติมันมีแต่ข้าวราดแกงไม่ใช่เหรอพี่
อ้าวคุณตี๋อ้วนเวลาคุณตี๋อ้วนไปทานนี่เคยเห็นเขาเอาข้าวมาราดเป็นแกงเหรอคะ
เออใช่เขาจะเอาข้าวพี่พูดถูกพี่พูดถูกว่าแต่ว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านเต็มติ้งค่ะค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องแวะไปชิมหน่อยนะฮะแต่ก่อนไปเรามีบอลโอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ขนาด 29 นิ้วนะครับมอบให้ก่อนเลย แล้วก็มีเกมโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลๆตีไก่ลงหม้อลุ้น
ค่ะ
1,000 บาทสนใจไหมครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปออกกำลังกันหน่อยกติกาง่ายๆนะครับตีไก่ลงหม้อ1ตัวรับ500 บาทนะครับตีลง2ตัวแจกเบิ้ลๆไปเลย 1,000 บาทพร้อมไหมครับพี่เอ้ย
ค่ะ
อ้าวนี่คอน โอ้โหแรงดีๆครับแรงดีๆ2รับไป500 บาทจริงๆด้วยราดอยู่บนข้าวเหมือนที่พี่เอื้อยบอกเลยร้านข้าวแกงเต็มติ้งนะครับแวะมาทานได้อยู่ถนนอัสดางนะครับตรงข้ามทวีผลนครราชสีมานะครับโอเล่สตรอเบอรี่แจกถึงใจเบิ้ลๆแจก double ทุกเดือนนะครับแจกมอเตอร์ไซค์ทุกเดือนรวม30 คันนะฮะรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับทั้งโอเล่และโอเล่บิวตี้เดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกนะ
สนับสนุนโดยโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล